ผมเบนซ์มือกระดูกนะครับ ฝากถึงทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ ผมไม่ใช่นักเลง ผมทำตามกติกา ผมออกกำลังกายซ้อมมวยเข้าค่ายเพื่อต้านภัยยาเสพติด ต้านภัยยาเสพติด ส่วนโจ๊กเกอร์น่ะ ผมเห็นเขาร้อนแรง ผมก็อยากจะว่าทดสอบเขาหน่อย แต่พวกคอมเมนต์น่ะ ผมไม่คิดมาก เพราะถึงวันน่ะ ผมจะทำให้ลิ้นขาดไปเลย เชื่อป่ะ ลิ้นขาดเลยอ่ะแบบไม่มีเสียงนะครับ